เป็น game changer เลยนะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะที่คน
อืม
มองข้ามนะคือการเกิดขึ้นของ REIT เป็นทั้งข้อดีข้อเสียที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตเร็วมาก
อืม
แต่ ก็อิ่มตัวเร็วมากเหมือนกัน
อืม
ทำให้ทุกอย่างอะที่ควรจะขยายตัวอย่างค่อยเป็นถ้าไม่มี REIT นะ
อืม
ผมว่ากว่าที่ Modern Trade หรือเซ็นทรัลหรือ
โรงแรมโกดังเลยเออ
ทุกอย่างเนี่ยจะขยายจนเต็มประเทศได้ขนาดนี้นะผมว่า50ปีนะ
โอ้
แต่เนี่ยทุกอย่างขยายจนเต็มประเทศเนี่ย
อืม
10ปีเองนะ
ครับ
10-15 ปีเนี่ยเต็มหมดเลยนะ
อืม
เพราะ REIT ตัวเดียว
อืม
REIT นี่เป็น financial instrument ที่เอื้อคนรวยมากๆคุณลองคิดดูว่าลงทุนห้างสรรพสินค้าเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มี REIT มาช่วย
อืม
กว่าจะลงทุนกว่าจะเริ่มคืนทุนกว่าจะเริ่ม
อืม
มีกำไรใหม่ไปขอกู้แบงก์ใหม่นะเมื่อก่อนเนี่ยเซ็นทรัลเนี่ยเติบโตช้ามากกระเตาะกระแตะกระเตาะมาเรื่อยๆถูกไหมจนกระทั่งมี
ครับ
REIT นี่แหละ
อืม
จากแค่ เผลอๆไม่ถึงหมื่นล้านด้วยนะหลังปี 40 จนกลายเป็นกี่แสนล้านเนี่ยเพราะ
อืม
REIT ตัวเดียวนะ
อืม
แต่ว่าในมุมกลับก็ทำให้ทุกอย่างมันอิ่มตัวไปหมดเลยวันนี้
อืม
เต็มประเทศไปหมด เนี่ยมันเป็นดาบสองคม
ครับ อืม
ถูกไหม มันเหมือนกับว่า REIT ก็ทำให้คนรวยรวยขึ้นอย่างมากแล้วก็เร็วแต่ก็ไปเบียดคนชั้นกลางที่ควรจะ
ครับ
ค่อยเติบโตไปตามเวลา
อืม
ให้แบบ หาย มันการแข่งขันมันถูกดูดซับออกไปหมดเลยไปอยู่ในมือของแค่ บางกลุ่มคือบริษัทขนาดใหญ่หมดเลยอะซึ่งสิ่งนี้ในอินเดียไม่ค่อยมีคุณรู้ไหมนี่เป็นข้อดีของประเทศอินเดียนะปกป้องผลประโยชน์ของรายย่อยกับ SME มากๆเลยทุกวันนี้ยังมีเหมือนโชห่วยเหมือนร้านขายเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ย
ครับ อืม อ๋อ อืม
แบรนด์ต่างชาติที่เข้าได้ยากมากเพิ่งมาเข้าได้ง่ายขึ้นในช่วงหลังๆนี่เอง
ครับ อืม
ทำให้คนอินเดียเนี่ยการกระจายรายได้เนี่ยดีเขาไม่อนุญาตหรอกนะแบบ โชห่วยหรือเขาเรียกว่าอะไรอะ modern trade ใหญ่ๆมาเปิดกลางเมืองนี่ไม่มีนะ
อืม